สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ shitsuren-tarot นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดู pick a card กันในหัวข้อที่ว่า แนวทางนะครับในการที่จะปลดหนี้นะครับทางการเงินของคุณเนี่ยนะครับ ให้ไพ่แนะนำกันดีกว่าว่าจะใช้แนวทางไหนดีที่จะเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้หรือว่าเรื่องราวของคุณนะครับ เดี๋ยวให้ไพ่มาแนะนำกันว่าแนวทางในการปลดหนี้แนวทางไหนจะดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ผมก็เลือกกันได้เลยครับ4กองเหมือนเดิมครับ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับผมนึกถึงเรื่องหนี้เรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นสถานการณ์ตอนนี้ของคุณนะครับเมื่อเลือกกองไพ่ได้แล้วสามารถกดข้ามไปดู time stamp ได้เลยครับ สวัสดีครับส่วนเลือกไพ่กองที่1นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าแนวทางที่ดีที่สุดนะครับสำหรับในการ ปลดหนี้นะครับของคุณเนี่ยนะครับที่ไพ่อยากจะแนะนำคือให้ทำยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวไพ่เนี่ยค่อนข้างจะบอกว่า เป็นไปในแนวเรื่องที่ว่าอย่าทำตามอารมณ์ตัวเองนะ หมายความว่ายังไงหมายความว่าให้ใช้เหตุผลให้ใช้ความคิด ให้เยอะๆหน่อยเพราะว่าตัวไพ่เนี่ยออกมาเป็นไพ่4ถ้วย นะครับตรงนี้จะเป็นแนวทางที่เหมาะกับคุณที่ลงตัวที่สุดที่แบบเขาเรียกว่าเหมาะสมที่สุดเพราะอะไร เนี่ยครับ4ถ้วยถ้วยคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับ ความต้องการความปรารถนาการทำตามความรู้สึกตัวเองอะเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วมันเป็น4ถ้วย4ถ้วยใบเนี้ยจะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยเจ้านกเนี่ยนะครับเจ้านกฮูกตัวนี้เนี่ย หันหลังให้กับถ้วยนะครับคือแบบไม่เอาอะ ไม่เอาถ้วยไม่เอาอะไรไม่อยากจะสนใจในสิ่งต่างๆไพ่มันก็เลยเหมือนบอกว่า ให้ หันหลังให้กับสิ่งที่อยากได้สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่มันเป็นความปรารถนาของเราบ้าง นะครับแล้วก็ให้เป็นแบบราชินีดาบราชินีดาบมาเป็นตัวไพ่ที่เหมือนกับบ่งบอกว่าการตั้งดาบตั้งความคิดตั้งป้อมป้องกันตัวเองไม่ให้มีความรู้สึกเช่นถ้าเป็นเรื่องความรักเนาะก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ ยังไม่แบบคิดจะเปิดใจอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของการปลดหนี้ไพ่ก็เหมือนบอกว่าให้คุณน่ะ พยายามบล็อก ความต้องการตัวเองหน่อยอย่าใช้จ่ายเยอะอย่าซื้อของเยอะ นะครับอย่าไปแบบสนใจอะไรความต้องการหลากหลายที่เข้ามาเยอะจนเกินไปใช้แค่พอดีแม้ว่ามันจะทรมานแม้ว่ามันจะลำบากแบบ6ดาบตัว6ดาบเนี่ยมันเป็นการเหมือนแบบ การ นั่งเรือที่มันมีดาบปักไปเรื่อยดาบก็เป็นเรื่องความคิดความเครียดเนาะมันก็เหมือนกับแบบให้ค่อยๆพยายามไปเลยและเก็บตังค์แบบสี่เหรียญเนี่ยชัดเจนเลยเพราะว่าจบแบบสี่เหรียญคือเก็บรักษาเงินไว้ให้ดีไพ่กองที่1เนี่ยคำแนะนำเลยค่อนข้างตรงตัวว่า ลดการใช้จ่ายลดความต้องการตัวเองลดแบบอะไรที่มันเป็นอารมณ์อะไรที่มันเป็นแบบที่มันเกินจำเป็นให้ใช้เหตุผลให้มากนะครับแม้ว่าจะเหมือนดูทรมานดูเหนื่อยดูยากนิดนึงที่จะต้องฝ่าฟันไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะเก็บตังค์ได้แล้วก็สามารถที่จะปลดหนี้ออกไปได้ตามไพ่เลยครับไพ่เนี่ยค่อนข้างตรงตัวจริงวิธีการนี้มันก็เป็นวิธีการที่ปกติเนาะที่แบบเหมือนแบบเราก็ลดรายจ่ายเพื่อจะแบบว่าเก็บรักษาเงินเพื่อไปปลดหนี้ก็เป็นวิธีการปกติแหละแต่ว่าไพ่อยากแนะนำสำหรับกองที่1ว่าแนวทางนี้นะครับจะเป็นแนวทางที่เหมาะที่สุดสำหรับคุณนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับกองที่1ก็ขอจบความนายเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับส่วนเลือกไพ่กองที่2นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่า ตัวไพ่นะครับอยากจะแนะนำแนวทางในการแก้หนี้ปลดหนี้ให้คุณอย่างไรนะครับ ที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์ของคุณที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวไพ่เนี่ยค่อนข้างมามีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนรุนแรงเหมือนกันเนาะเพราะว่ามี Tower มี8ไม้ออกมามันเป็นการเปลี่ยนแปลงกระทันหันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ้าดูจากไพ่จะเห็นเหมือนกับว่าจาก Emperor เป็น Justice ก็คือเหมือนกับว่าให้ เขาเรียกว่าให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันมีความยุติธรรมมากขึ้นมีการ ที่มัน เป็นอะไรที่มันเหมาะสมและลงตัวมากยิ่งขึ้น มันก็เลยตีความได้หลากหลายเดี๋ยวผมจะค่อยๆตีความไปสำหรับบางหนี้นะครับสำหรับกองนี้ไพ่มีการแนะนำให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มัน มีสมดุลมี balance มากขึ้นเป็นไปได้นะครับสำหรับบางหนี้ที่บางคนที่อยู่ในติดสถานการณ์ที่ดอกเบี้ยจะสูงเกินไปอะไรสะสมจนเยอะเกินไป ก็จะมีการแนะนำให้ไพ่แนะนำให้รีไฟแนนซ์เนี่ยครับเหมือนกับแบบ ให้พุ่งไปเลยให้พุ่งไปแบบปรับเปลี่ยนให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเหมือนแบบถ้าสมมติดอกเบี้ยหรืออะไรต่างๆที่มัน ในการใช้หนี้มันเยอะเกินไปกองเนี้ยค่อนข้างจะเน้นเลยว่าให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องการรีไฟแนนซ์หรืออาจจะเป็นการขอคำแนะนำปรึกษาจากผู้ใหญ่หรือคนที่มีความรู้ความมั่นคงทางด้านการเงินเพราะว่ามี Emperor มี Justice อ่ะผมมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบการแบบเป็นราชการเป็นอะไรที่มันเป็นแบบมีธนาคารอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นผู้มีอำนาจนะครับเขาจะสามารถปรับเปลี่ยนให้คุณให้การเงินของคุณเนี่ยมันมีความสมดุลมากขึ้นนะครับประมาณนั้นขอคำปรึกษาหรือไปขอคำแนะนำธนาคารหรือ พวกแบบราชการหน่วยงานราชการที่ ให้แบบเขาเรียกว่าให้คำแนะนำด้านการบริหารหนี้นะครับอันนี้ก็แนะนำเพราะว่า ผมรู้สึกว่าจะมีหน่วยที่แบบ คอยให้คำแนะนำอยู่ที่แบบกระทรวงการคลังเหมือนกันนะครับลองไปดูได้นะครับอันนี้แนะนำแล้วก็มีแนวทางอื่นเหมือนกันเช่นอาจจะแบบ ขอ เขาเรียกว่าขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ได้เพราะว่า Emperor ออกมานะครับผู้ใหญ่ที่เป็นบุคคลที่มีอำนาจมีความเป็น พ่อมีความเป็นแบบ คนมีอำนาจสามารถดูแลเราได้เนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือ ในเรื่องหนี้ของเราได้เช่นกันไพ่ออกมาแนะนำอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นก็คือให้พยายามผมมองกลางๆเนาะก็คือตัวไพ่เนาะอย่างที่บอกไปว่าในเคสเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการปรับหนี้ปรับอะไรต่างๆรีไฟแนนซ์ต่างๆให้ดอกเบี้ยมันน้อยลงนะครับบางทีหนี้สะสมมันก็ทำให้ดอกเบี้ยมันสูง นะครับมันก็ไปรีไฟแนนซ์ได้หรือว่าจะ ขอคำแนะนำผู้ใหญ่ได้แต่สุดท้ายเนี่ยไพ่ก็เหมือนแนะนำว่าให้ justice ก็คือให้ทุกอย่างมัน balance มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นบางทีคุณอาจจะต้องทำตัวให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นใช้ชีวิตให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นบางอย่างก็อาจจะแบบ ให้รีบปลดหนี้ให้รีบมันทำให้ทุกอย่างมันสมดุลเพราะว่ามันมี Tower มีความแปดไม้ถ้าเป็นไปได้สำหรับกองเนี่ยผมแนะนำว่าให้รีบเลยให้รีบเปลี่ยนแปลงให้หนี้มันน้อยลงให้มันสมดุลมากขึ้นบางทีอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของรีไฟแนนซ์ก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของการว่า การใช้จ่ายของคุณอาจจะ เขาเรียกว่าดอกเบี้ยต่างๆหรือหนี้ต่างๆมันอาจจะ เกินรายได้ของคุณแน่นอนคุณต้องรีบจัดการและจังหวะนี้เพราะว่าถ้า หนี้เนี่ยมันสูงกว่า รายได้ที่คุณได้รับมามันจะไม่โอเคเนาะคุณต้องทำยังไงก็ได้มันสมดุลไม่ว่าจะเป็นการรีบโปะหนี้ให้มันน้อยลงหรือว่า ทำให้มัน ทำรายได้ให้มันมากขึ้นก็คือจนเป็น justice นี่เองนะครับอาจจะไปขอคำแนะนำอย่างที่บอกไปว่ากองเนี่ยเน้นขอคำแนะนำจาก Emperor ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับกองนี้ก็คือ รีบ แนะนำเลยจริงๆก็คือให้รีบทำอะไร หลายๆอย่างไม่งั้นเนี่ยมันจะอาจจะส่งผลกระทบไประยะยาวนะครับสำหรับหนี้ก้อนนี้รีบโปะรีบหารายได้รีบทำยังไงก็ได้ให้มันสมดุลให้มันดีมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะรีไฟแนนซ์หารายได้เพิ่มหรือว่ารีบโปะนะครับทำได้หมดนะครับผมแล้วก็ขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ครับกองที่2นะครับผมก็ประมาณนี้ครับกองที่2ก็ขอจบความนายเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับเลือกไพ่กองที่3นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่นะครับจะแนะนำแนวทางในการปลดหนี้ที่ดีที่สุดให้คุณในแนวทางไหนนะครับก็จริงๆอาจจะเป็นแนวทางที่แบบรู้ๆกันอยู่ใน general แต่แบบให้ไพ่ดูว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับคุณมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้นะครับเป็นไพ่เด็กไม้นะครับ แล้วก็มีอัศวินถ้วยอยู่นี่แล้วก็ราชาถ้วยแล้วก็มี1ดาบตัวไพ่เนี่ยจริงๆมันเหมือนกับแบบ ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะครับสำหรับกองนี้มันเหมือนกับมันมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมันเป็นไปได้ว่าสำหรับตัวคุณเนี่ย การมีหนี้ครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นการลงทุนก็ได้นะครับเพราะมันเป็นเด็กไม้เนาะ ตัวไพ่เด็กไม้เนี่ยมันเป็นลักษณะของว่าการเริ่มต้นเริ่มทำอะไรใหม่คุณอาจจะกู้เงินหรือว่าเป็นหนี้เพื่อมาลงทุนทำอะไรบางอย่างที่มันจะเห็นผลในอนาคต แน่นอนว่ามันก็อาจจะแบบไม่สามารถคืนได้อย่างรวดเร็วทันใจขนาดนั้นแต่ไพ่ก็เหมือนแบบแนะนำว่า ค่อยๆคืนไม่ต้องซีเรียสสำหรับกองนี้นะคือกองอื่นอาจจะแบบมีจังหวะแบบให้คืนให้อะไรยังไงมีเร่งรัดแต่กองเนี้ยผมมองว่ามันมีลักษณะที่ว่าตัวคุณน่ะ ยังมีแกปยังมีช่องว่างให้สามารถค่อยๆทยอยใช้หนี้อยู่ตัวไพ่แนะนำว่าเหมือนแบบก็ตัดสินใจไปแหละว่าจะใช้หนี้นะครับเป็นแบบ1ดาบแต่ว่าก็คือ ให้แบบไปทำตามค่อยๆทำตามใจตัวเองอ่ะคืออย่าเร่งรัดจนเครียดให้ค่อยเป็นค่อยไปในการใช้หนี้ครั้งนี้นะครับเพราะว่ามีแบบเป็นไพ่ถ้วยเนาะเป็นราชาถ้วยเป็นอัศวินถ้วยมันก็เลยเป็นลักษณะว่าถ้าสมมติว่าการใช้หนี้เร่งรีบที่จะใช้หนี้เกินไปมันอาจจะทำให้กระแสเงินสดหรืออะไรการเงินต่างๆของคุณในการแบบมันเครียดมันตึงเครียด จนเกินไปเช่นแบบอาจจะแบบรีบใช้หนี้จน ไม่มีข้าวกินหรือใช้ชีวิตแบบ ลำบากกว่าปกติจนเกินไปอะไรเงี้ยแบบเหมือนมันบีบคั้นตัวเองจนเกินไปก็ไม่ดีไพ่ก็เลยแนะนำสำหรับกองนี้ว่า ไม่ต้องรีบนะก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาแบบสบายๆการใช้หนี้สำหรับกองที่3นะครับผมแล้วก็ตัวคุณเนี่ยเหมือนแบบตัวนอกถ้าแบบไม่ใช่เป็นคนที่แบบยืมหนี้มาเพื่อลงทุนเนาะถ้ายืมหนี้มาลงทุนมันก็ค่อยๆแบบเป็นค่อยๆไปก็ได้อย่างที่บอกไปว่าแบบ ทำกำไรจากสิ่งที่กู้มาได้มันก็เดี๋ยวก็ค่อยๆใช้อะไรเงี้ยก็คือไม่ซีเรียสแต่ถ้าคุณแบบ ไม่ได้เป็นแบบ กู้มาเพื่อลงทุนทำอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะทำอะไรใหม่ๆเหมือนกันไพ่ก็แนะนำว่าให้ทำงานทำอะไรใหม่ๆที่มันส่งเหมือนทำให้ได้เงินเพิ่มให้คุณหาเงินเพิ่มแหละแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ไม่ต้องซีเรียสทำในสิ่งที่คุณอยากทำ นะครับสำหรับกองเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนกับให้ตัดสินใจที่จะใช้หนี้พอ นะครับแล้วก็วางแผนเพราะว่าหนึ่งดาบกับเด็กไม้ก็คือให้วางแผนว่าเราจะใช้หนี้ยังไงจะหมดยังไงระยะเวลาเท่าไหร่แต่ไม่ต้องเร่งรีบก็คือเอาแค่พอดีพอดีกับที่ตัวเองสบายใจนะครับเช่นแบบ มีหนี้เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยเราอาจจะดูรายได้ของเราว่า ถ้าเราแบบรีบใช้ปลดหนี้ไปหมดเป็นหมื่นอะไรเงี้ยแน่นอนว่าเราอาจจะไม่มีข้าวกินใช่ไหมครับแบบรายได้เรามี10,000แต่เรามีหนี้100,000อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีข้าวกินเราต้องทยอยให้มันแบบ เกินดอกเบี้ยอะไรเงี้ยคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็คือแบบให้มันลดต้นลดดอกไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ใช่บีบคั้นตัวเองจนเกินไปสำหรับกองนี้แต่ให้วางแผนด้วยนะไม่ใช่แบบว่า จ่ายหนี้ แค่บางส่วนแล้วก็แบบโดนดอกเบี้ยอะไรทบจนมันสะสมก็ต้องวางแผนให้ดีเหมือนกันกองนี้ก็คือเน้นวางแผนแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบสบายใจเอาแบบให้แบบ optimal ให้แบบเหมาะสมกับเราที่สุดประมาณนั้นไม่ได้ให้เร่งรีบรัดตัวขนาดนั้นนะครับกองที่3ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคำแนะนำในการปลดหนี้สำหรับกองที่3ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับส่วนเลือกไพ่กองที่4นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่า แนวทางไหนที่ไพ่อยากจะแนะนำให้คุณปลดหนี้เป็นแนวทางที่มันเหมาะสมกับคุณที่สุดดีกับคุณที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันตัวไพ่เปิดมาเป็นไพ่10ดาบเลยมันดูเหมือน หนี้นี้น่าจะหนักและรัดตัวพอสมควรนะครับไพ่ก็เลยเหมือนแนะนำว่าให้เป็นแบบ5ไม้นะ5ไม้เห็นไหมครับ ให้แบบรีบเคลียร์ซะมันผมมองว่ากองเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะที่ว่าหนี้มันค่อนข้างจะรัดตัวเรานิดนึง มีปัญหาทำให้เราเครียดเรากังวล แล้วแบบมาเขาเรียกว่า มาทำให้เรารู้สึกลำบากใจนะครับมันเลยเป็นแบบ10ดาบออกมาอย่างนี้นะครับแต่ว่าคือไม่ใช่ว่าไม่มีทางออกนะครับไพ่ก็บอกว่าเหมือนให้ค่อยๆคลี่คลายปัญหาไปแบบ5ไม้5ไม้เนี่ยเป็นการจัดการปัญหา ที่แบบหาจุดลงตัวนะครับเพราะว่าตัว5ไม้มันเป็นแบบเหมือน ถ้าเป็นดูจากรูปเนาะจะเป็นนก5ตัวที่คาบไม้มาแล้วแบบ บินลอยอยู่ว่าจะแบบเอาไปสร้างบ้านยังไงดีอ่ะประมาณนั้นแบบหาจุดลงตัวจาก5ตัวเนี่ยค่อยๆหาจุดลงตัวกันอาจจะแบบมีหนี้หลายทางหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆเคลียร์ไปให้มันอยู่ในจุดที่มัน ลงตัวให้ได้นะครับไพ่กองเนี่ยอาจจะแบบขอคำแนะนำเพื่อนฝูงหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับเพื่อหาแนวทาง นะครับเพราะว่า5ไม้มันเป็นการแบบร่วมกันเขาเรียกว่าร่วมกันแบบแก้ไขปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นบางทีการขอคำแนะนำจากเพื่อนจากคนรอบตัวอย่างนี้ก็ช่วยได้สำหรับกองนี้นะครับแต่ทางที่ดีคือก็คือมันแบบเป็นแบบ อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งดับอย่าเพิ่งแบบสิ้นหวังกับแบบอะไร10ดาบแบบนี้นะครับไพ่แนะนำว่าให้คุณค่อยๆคลี่คลายไป5ไม้มันสุดท้ายมันก็จะคลี่คลายได้แน่นอนแล้วก็เนี่ยไพ่บอกว่าเป็นชาริออตก็คือแบบสามารถมุ่งหน้าพุ่งโจมตีแก้ไขปัญหาได้เลยเหมือนกับแบบเรารู้แล้วว่าเราจะไปแนวทางไหนเราจะ แก้นี่ยังไงเราพอเรารู้แนวทางว่าจะปลดล็อกอย่างนู้นอย่างนี้แน่นอนว่า5ไม้มันเป็นการบอกว่ามันไม่ได้ปลดล็อกได้ในทีเดียวแต่มันจะค่อยๆปลดได้ทีละชั้นทีละชั้นน่ะมันเหมือนแบบ เป็นด่านนะครับเป็นด่านให้เราต้องค่อยๆแก้ไปไม่จำเป็นต้องแบบแก้ได้ทีเดียวหมดนะครับแต่ว่าให้ออกแรงนิดนึงคือไพ่อ่ะมันแบบไม่ได้สบายขนาดนั้นนะแต่ว่าให้ออกแรงนิดนึงแล้วลุยสู้กับมันไปนะครับ หาคนปรึกษาหาเพื่อนปรึกษาคนรอบตัวปรึกษานะครับสามารถได้หมดแล้วก็พอได้คำแนะนำมาเอามาปรับใช้เรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมลุยเลยอย่าไปกลัวอุปสรรค Chariot เนี่ยเป็นการพุ่งแบบอัศวินรถม้าพุ่งแซงม้าด้วยเนี่ยนกตัวเนี้ยก็คือแบบพุ่งต่อไปลุยต่อไปโดยไม่ต้องกลัวอุปสรรคนะครับแล้วก็ เนี่ยครับเป็นตัวราชินีถ้วยที่สุดท้ายมันก็จะแบบ คลี่คลายได้แล้วก็เป็นราชินีที่แบบ มีความสุขมีความรู้สึกสมบูรณ์ ในเรื่องของการเงินได้นะครับกองนี้เนี่ยก็เลยเหมือนเป็นแนะนำว่า ให้ คิด เยอะๆแล้วกันหาคำปรึกษาเยอะๆกับคนอื่นคิดที่จะแก้ไขปัญหาก่อนอย่างแรกคุณต้องตั้งเป้าว่า คุณจะแก้ไขหนี้นี้ได้ พอคุณ แล้วคุณอาจจะต้องแบ่งเนาะคือสมมุติว่ามันมีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่หนี้หลายทางแต่ว่าหนี้อยู่ก้อนหนึ่งคุณอาจจะแบ่งเป็น stage ว่าคุณจะแก้ไขยังไงเป็น5ระดับนะครับเหมือนไพ่5ไม้เนี่ยก็คือเหมือนว่าเราทำให้มันเป็นด่านๆนะเราไม่ได้จะทำทีเดียวว่าเฮ้ยเราต้องหาเงินมาโปะทีเดียวให้มันหมดเราต้องหาคือให้เรารู้ว่ามันสามารถแก้ปัญหาได้ก่อนมองว่ามันเป็นระดับขั้นของมันเช่นอาจจะแบ่งว่าเดี๋ยวเดือนนี้เราจะจ่ายเท่านี้เดือนนี้เราจะจ่ายเท่านี้เดือนนี้คือให้มองเห็นว่ามันสามารถเป็นบันไดไม่ใช่กำแพงอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับคือคนเราบางทีถ้าสมมติว่าเราตั้งเป้าไว้สูงเกินไป ว่าเราจะทำจัดการมันทีเดียวเราก็จะท้อไงเช่นแบบหนี้อาจจะสูงเกินไปหรือหนี้อาจจะทำให้เราลำบากจนเกินไปมันเลยเหมือนเป็นกำแพงแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเหมือน5ไม้ที่แบบค่อยๆแก้ค่อยๆคลี่คลายกันไปเนี่ยนะครับเป็นแบบเหมือนเป็นขั้นบันไดแทนที่จะเป็นกำแพงเนี่ยนะครับมันก็จะไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกันแต่เราจะมีความหวังมากขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นเองแล้วก็แบบทำให้เราไม่กลัวอุปสรรคด้วยคือแบบ การวิ่งขึ้นกำแพงอ่ะมันก็ยังวิ่งขึ้นได้ไงครับแต่ว่าถ้าแบบวิ่งขึ้นบันไดมันก็วิ่งขึ้นได้ไงมันก็จะทำให้เป็นแบบ Chariot ที่แบบลุยฝ่าอุปสรรคได้โดยแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะไปชนกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นกองเนี้ยก็เลยเหมือนกับเน้นว่าปรับมุมมองตัวเองก่อนนะครับ ปรับมุมมองตัวเองก่อนว่าหนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน <coughs> สามารถจัดการได้เป็นชั้นๆเป็นขั้นๆไปค่อยๆทำไปถ้าคุณยังเป็นมุมมองที่ว่ามันแก้ไม่ได้ทำไม่ได้มันก็จะทำไม่ได้อย่างนั้นกองนี้ต้องปรับมุมมองก่อนแล้วก็อาจจะขอคำแนะนำจากคน มีความรู้คนรอบตัวอะไรอย่างนี้ได้นะครับมาช่วยเหลือแล้วก็พุ่ง ทำในสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ว่าคุณจะแก้ขั้นนี้อย่างนี้ขั้น2อย่างนี้ขั้น3อย่างนี้เดี๋ยวมันก็หมดครับประมาณนั้นนะครับสำหรับกองที่4ก็ขอจบคำแนะนำกองที่4เพียงเท่านี้ครับ